มาถึงเนี่ยแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ผมออกจาก ถนนหมายเลข345ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เนี่ยครับ ปทุมธานีเลี้ยวซ้ายชัยพฤกษ์รังสิตราชพฤกษ์ ไปครับผมใช้หมายเลข345ครับมุ่งหน้าสู่รังสิตนครนายกครับ ไปตามกันต่อครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสบายดี อัมพรสว่างแดนดินครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนที่ติดตาม เมื่อนี้เรียนเอกสารเกี่ยวครับ งาน11หม่อง11ที่11จุดว่าจะไปตรงไหนมั่ง ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามกันไปกันเลยใส่หมวกก่อน มาถึงนี่นะครับท่านผู้ชม งานที่หนึ่งครับ มีนบุรีครับมีนบุรี มีนบุรี ไปครับท่านผู้ชม ไปตามกันงานที่หนึ่งครับมีนบุรีนะครับโครงการ11ที่ครับวันนี้ โอเค มาถึงแล้ว เดี๋ยวเอกสารเข้าออฟฟิศแป๊บหนึ่งครับ มาท่านผู้ชม งานตัวที่สอง ตัวที่สองโอเค ถึงแล้วครับผู้ปอน นิติครับ ครับผมมาแล้วครับท่านผู้ชมถึงแล้ว โอเคเอาเอกสารให้ลูกค้าก่อนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับที่ที่สามจะเป็นยังไงที่ไหน ไปดูกันครับ เสร็จแล้วครับที่ที่สองไปต่อที่สามเลยบางบัวทองไปชมกันครับ ไปครับท่านผู้ชม งานตัวที่สี่ ตัวที่สามตัวที่สามโทษที อำเภอบางบัวทองครับ จังหวัดปทุมธานี เมื่อสักครู่ผมอยู่คูบอลนะ ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าโครงการ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับหัวหน้า อันนี้ติบุคคลครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาเอกสารให้ออฟฟิศก่อน เราจะตามกันต่อว่าผมจะไปที่ไหน ไปครับ ไปครับท่านผู้ชมงานตัวที่สี่ งานตัวที่สี่ ตำบลลำโพครับ วงแหวนอุตสาหกรรมวงแหวนถนนวงแหวนครับหมายเลข345ตำบลลำโพงานตัวที่สี่ครับตำบลลำโพครับบ้านลำโพ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ ครับเพื่อน ถึงงาน ถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวเอาเอกสารเข้าออฟฟิศแป๊บหนึ่ง น้ำท่วมน้ำท่วม สวัสดีจ้า น้ำท่วม โอเคเอาเอกสารออฟฟิศแป๊บนึงครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปต่อกัน ที่ที่สี่ไปที่ที่ห้าครับ ลำลูกกา ลำลูกกาคลองสอง ไปครับ มาถึงเนี่ยแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ผมออกจาก ถนนหมายเลข345ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เนี่ยครับ ปทุมธานีเลี้ยวซ้ายชัยพฤกษ์รังสิตราชพฤกษ์ ไปครับผมใช้หมายเลข345ครับมุ่งหน้าสู่รังสิตนครนายกครับ ไปทางมาต่อครับนะครับเพื่อนๆงานตัวที่5รังสิตนครนายกคลอง2ไปครับไปดูกันว่า รังสิตคลอง2เป็นไง เดี๋ยวมีต่อครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีต่อ ไปเลยยาวไปยาวไปราตรีนี้ยาวนาน ครับท่านผู้ชม งาน วิ่งเอกสารตัวที่5นะครับ ไหนหนอ ไหนหนอ ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเข้ามาแล้วก็ตรงมาก็จะเจอสโมสรครับ สโมสรสระว่ายน้ำแต่ตรงนี้น่าจะไม่เปิดนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ รังสิตนครนายกคลอง2ครับ อย่างอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เจอแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเอกสารไปให้เขาก่อนครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งที่ไหนเดี๋ยวไปดูครับ เสร็จจากคลอง2แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปต่อที่ รังสิตนครนายกคลอง7ไปท่านผู้ชมตามผมไป พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่คลอง7ครับ รังสิตนครนายกคลอง7ไปครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมรังสิตนครนายก คลอง7ไปหาออฟฟิศเขาบอกเรียบคลอง จะเป็น บอกออฟฟิศอยู่เรียบคลอง 7 นี่อยู่ลำลูกกาไม่ใช่ลำลูกการังสิตนครนายกคลอง7ครับงานที่6ยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามกันต่อว่าผมจะไปที่ไหน มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วแวบ ครับผม ตกไหมฝน มาผู้ชมถึงแล้ว แวบโอเคเอาเอกสารออฟฟิศก่อนครับ เสร็จจาก รังสิตนครนายกคลอง7ท่านผู้ชม ไปต่อกันที่ นิมิตใหม่ ถนนนิมิตใหม่ครับท่านผู้ชม นิมิตใหม่น่าจะเป็นงานที่7ครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นิมิตใหม่ครับผม ท่านผู้ชม นิมิตใหม่ ถนนนิมิตใหม่ครับงานตัวที่7ท่านผู้ชมโอ้โห ในออฟฟิศเขาบอกอยู่สโมสรนะ อ๋อนี่ไงครับซ้ายมือ เจอแล้วครับท่านผู้ชมงานตัวที่7ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปตัวต่อที่8ต่อว่าผมจะไปไหน ไปตามติดกันครับนี่ออฟฟิศเจอแล้ว ไปท่านผู้ชมไปต่อ ไปต่อ ตอนนี้ออกจาก นิมิตใหม่นะครับท่านผู้ชม จะไปต่อที่ สุวรรณภูมิครับ ลาดกระบัง สุวรรณภูมิลาดกระบัง ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่ สุวรรณภูมิลาดกระบังกันครับ เดี๋ยวก็แลกบัตรคืนที่พี่รปภก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สุวรรณภูมิลาดกระบังครับ ไปครับ ไปครับท่านผู้ชม งานตัวที่8เสร็จแล้ว เราปิดได้เอกสารนะ เดี๋ยวไปรอ เดี๋ยวไปงานที่9ครับ งานตัวที่9บางนาตราดครับ ไปครับท่านผู้ชมไปตามติดกันยังไม่เสร็จนะครับ นะครับท่านผู้ชม งานที่9บางนาตราดครับซอย25มาแบบฝนตกลงลิฟต์แล้วครับผมจี้ โอเค งานที่9เสร็จแล้วไปงานที่10ครับ จอมทอง ไปติดตามกันครับท่านผู้ชม ถึงนะครับท่านผู้ชม จอมทอง <laughs> ตัวที่10โอ้โห อุปสรรคครับ ดูฮะ เจอฝนพี่น้อง <laughs> ไม่งั้นป่านนี้เสร็จแล้วครับ ไปเลขที่หนึ่งที่สุดท้าย ห้วยขวาง ไปครับไปเจอกันที่ห้วยขวาง ไปครับ นะครับท่านผู้ชม <coughs> ตอนนี้อยู่ห้วยขวางครับ รอรับเช็ค ถึงแล้วห้วยขวาง งานตัวที่11มาแล้วครับน้องมาเช็คมาให้แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เสร็จแล้ว งาน11ตัวครับ11ตัว ตอนนี้ห้วยขวาง เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาละครับถึงแล้วขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ห้วยขวาง โอ้โถงกว้างๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ